สวัสดีครับ วันนี้อันสิพามาเบิ่งงัวครับ งัวตัวนี้เป็นเอ่องัวพันธุ์สายเหนือครับนี่ เป็นของอันบีฟมาสเตอร์ครับ อายุได้แปดมื้อครับนี่ นี่เป็นแม่เพิ่นนะครับนี่ ตัวนี้ผมผสมของกรมปศุสัตว์ครับนี่ เป็นเอ่อ cy ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับ นี่แหละครับลูกออกเพื่อนออกมาเนี่ยครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับ นี่เด้อครับแม่เพิ่นเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นครับนี่ แล้วตัวนี้กับบีฟคือกันครับ แต่ตัวนี้เป็นของจิมมี่ครับ เป็นวัวสายอายุหนึ่งปี เบิ่งถ่ายครับนี่แม่บอกเพิ่นกับเป็นงัวไทยครับงัวไทย ไทยไทยกลางนะครับ ประมาณนี้ครับนี่ อายุแปดมื้อครับนี่ตัวนี้ครับ cy ศูนย์ ศูนย์ เก้า ของกรมครับ เป็นตัวผู้ครับตัวนี้สีหย่อนแซงแน่นะครับ <laughs> บ่ค่อยสัด เบิ่งทางนี้ก็ได้ครับจังบ่หย่อนแซงครับ นี่ครับ อายุแปดมื้อครับนี่แปดมื้อนี่หน้าโครงสร้างนี่ออกบีบเลยครับ งามครับ แต่ว่าสีสิบ่ค่อยเข้มปานใดครับ นี่เป็นแม่เพิ่นกินหญ้าดีครับ เบิ่งถ่ายครับ <laughs> ใครที่สนใจกับอัน cy ศูนย์ ศูนย์ เก้าของกรมนี่ก็มีเบิดครับทุกจังหวัดครับ แต่ว่าของกรมนะครับ ของเอกชนผมบ่แน่ใจคือกันครับ งามอยู่ครับงาม สีก็โอเคอยู่ครับ หน้าก็โอเคครับ <laughs> พามาเบิ่งส่ำนี้แล้วครับมื้อนี้จังเบิ่งพัฒนาการครับ จังสิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ครับ